สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเนาะอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็เช่นเดียวกันอ้าวเพิ่นว่าเฮานอนนอกวากแต่สาวลีเพิ่น <laughs> ไปเสื้อเมื่อคืนนี่ฮึ
ไปจัดดีเจทางเมืองชนเมื่อคืน
โอ้เลวมื้อนี้พากันเฮ็ดไปแล้วมื้อนี้
พากันแกะ
ปอกผักเทียม
กระเทียมเลยกะที่ยิบแยงน่ะ
อืมยิบแยงยิบแยงไว้ซ่อนบ่
อืม
โดยแม่นแล้ว
ไว้ไปซ่อนป่าพ่อแม่พี่น้องหาอยู่หากินตามแม่น้ำห้วยห้องเพิ่นว่าซื้อเท่าเลอผักเถมนี่
สี่สิบจักสิได้
สี่สิบพันเอามาเฮ็ดเป็นธงขายธงเท่าเลอ
สอง
ขายธงสองพันพ่อแม่พี่น้องสี่สิบพันก็สิตกอยู่สามบาทก็สิบพันสี่สิบบาทก็สามพันหกสิบบาทก็สามสิบพันแปดสิบบาทแปดสิบบาทพ่อแม่พี่น้องโหผักเทียมแปดสิบบาทเด้อตัวนี้จะเป็นผ้าแยงเนาะผ้าแยงที่เอาไปซ่อนลูกหวกซ่อนปลาสิวนะเพราะว่าไม่มีแล้วก็จึงเฮ็ดอยู่ได้หลายเธอแล้วเนาะพอดีอีแม่ซื้อบัดนี้อันนี้หนึ่งแสนแปดสิบพันกีบแม่นบ่แล้วสุเพิ่นสิได้ยิบข้างมันอีกเนาะยิบข้างมันเฮาก็พวกน้องๆเพิ่นก็สิอยู่บัดนี้แหละมื้อนี้พี่ได้ไปเลี้ยงโง่มื้อนี้แต่เก่าสุเพิ่นไปเลี้ยงโง่ฝนตกแต่เช้าเสื้อธงเลยไม่ได้บ่หรือว่าต้องแกะให้มันลาย
เสื้อท้องไหนมันมันไม่ได้หอดสี่สิบหัว
นี่ อันนี้นะเป็นโหลบ่เขาติดเธอบ่เขาติดเป็นโหลเฮ้อพ่อแม่พี่น้องโหลหนึ่งสี่สิบพันแม่นบ่แล้วมาแกะออกแกะออกแบบนี้แล้วเอาเสื้อธงบัดนี้เสื้อธงก็สิประมาณสามสี่อันนี่แหละจึงได้เอามาขายได้ขายเท่าไหร่ก่อน
ขายถุงซอง
ขายธงสองพันธงสองพันก็สิตกเป็นเงินบาทก็สิประมาณอยู่ได้บ่สองบาทสองบาทสามบาทประมาณนี้สองพันถือว่าถือหลายพ่อแม่พี่น้องถือหลายถ้าว่าซื้อเป็นธงใหญ่รถก็ได้อยู่แต่เงินน้อยเนาะทุนน้อยก็เลยซื้อแนวอย่างละน้อยอย่างละน้อยมาขายอ่ะนะมันก็ยากตัวนี้แหละเนาะยากนำทุนว่าซั่นสินี่คือทุนหลายทุนหลายเราซื้อหลายอย่างเนาะตัวนี้ทุนน้อยไปทางเลยเด้นะ
อืม
เออก็เลยซื้ออย่างละน้อยอย่างละน้อยนะอย่าไปเล่งโง่แล้วเออเท่านี้
อยู่แล้ว
เออเป็นเรื่องคืออย่าง
อีปูไปซะ แกะผักเทียม
อืม <laughs> มีจักไอจักจามเนาะเป็นหวัดเป็นไอแล้ว
อีปูไป
เมื่อเละเจือน่ะกระชัยน่ะ แฮมเท่านั้นแหละ
ฮะ
เดือนนี่
ไม่รู้จักเลย
ไอ้หล่อไม่จักว่ะ
<laughs>
โอ้ยหาให้มันไร
แกะขายบ่เนี่ย
เออแล้วมาเฮ็ดเป็นธงขายบัดนี้ ซื้อธงน้อย
อีปูไปเจอ
ว่าอยากกระแกะทะเรียchứ nụ
อืมอืม
บ่ได้อยู่บ่ได้เช่าแต่คนนุ
อืม
เฒ่าเลยไปน้ำงวนน้ำฟ้าเท่านั้น
เออ
อืม
นี่แต่นั้นนั่นแหละหวานนี่เขาอีร้อยไปหวาน
อืม เออ
เฮ้ยปุ๋ยป่า ไม่ได้อยู่บ่
ฮะ
อีปูอยู่แถวนั้น
ได้ได้ตังค์นะป้า เพิ่นพากันขาย
เดี๋ยวสิไปเชียไปหาปานัน
เออสิไปอยู่บ้านนั่นได้แหละอันร้อนตรงมา
เออ
เฮามีรู้จักเลยนะ
ใครร้อยก็ไม่ได้แว่ซะนี่ ไปสิอยู่อะนะ
เราอีปะอากายก็ใช้อายนูเตะตังไงบวชอายนูปะอาลึงปะอาบวชอาโป
อืม
บวชเกบะก็ดิ
อืม
วัดผลงานแถวนั้นตะบนไม่สี
เอาไปโบสถ์
ไม่ใช่ เออ
อาปูไปโบสถ์
ไปบวช เจ็ดมือค่ะสิ
อืม
อยู่วัดโพนงามนี่
อืม
อืม ไม่ได้แท้ผมนะ
บ่
หมดขาวซื่อๆ
บ่ได้แท้เออบวชเข้าซื่อๆ
อืม
แท้
เธอพอเท่านี่ไป
เออ
พอเท่าสิไปได้
บ่อายะเฒ่าหั่น
อืมตอนนั้น
บ่อายะเฒ่าเนี่ยไม่เฒ่าตัวนี้
อืม
ไปเขาเดียวนะมาเลยนะจีไปวันสิบเนี่ยหนุ
อืม
สิบสี่มื้อนี้สิบห้ามื้ออื่นเขาว่า
อืมพอเท่าบ่ได้สิรู้จักกันแล้วพอเท่าเอาไม่ได้รู้จัก
เตอหายาอะไรไทยเฮาน่ะ
อืม
ตอบเห็นไหมบ่
อืม น้องสาวเพิ่นกำลังหายเด้อพ่อแม่พี่น้องมาซื้อซอยเพิ่นหน่อยเด้อ อ่าผักกระเทียมเนาะ ถ้าได้เงินหลายก็จะซื้อจากอันประเทศไทยพู้นแหละมาขายพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพื่อที่ข้ามด่านเพื่อสิเอามาได้ก็เสียภาษีหนักอีกเราซื้อน้อยหั้นนะแม่นว่าเราซื้อหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้สี่สิบก็ยัง
นี่ อันนี้ซื้ออ่าสี่สิบพันกีบมาเบิ่งนำกันว่าน้องๆเพิ่นสิเฮ็ดได้จักโห แต่เก่าก็ซื้อสี่สิบคือกันบ่
อีเก่าโลหนึ่งสามสิบห้า
โลหนึ่งสามสิบห้าบัดนี้มันขึ้นสี่สิบ นี่ แล้วน้องๆเพิ่นก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ขายบ่ก็มันมีพอได้ขายเนาะ เพราะว่ามื้อหนึ่งนี่สิได้เงินประมาณแสนหนึ่งนี่ก็ยากเนาะยากหลายเพราะว่าอยู่เฮานี่มันอยู่ทางกลางเนาะบ้านเหินนี่ทางพุ่นมันก็มี
สมัยลายค่ะ
ฮ้านหนึ่ง แล้วก็อยู่
เอาเชิญ
อ่าท้ายบ้านนี่ก็มีอีกฮ้านหนึ่งเนาะเฮาเลยอยู่ทางกลางบ้านเหินก็ไม่มีเพราะว่าบ้านเหินมันสิจุ่มอยู่พุ่นจุ่มหนึ่งนะ แล้วก็ อ่าจุ่มอยู่พุ่นอีกจุ่มหนึ่งแล้วก็อยู่เฮานี่มีแต่เหินสองหลังติดกันเนาะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง
จักสิได้จักบ่
มันนี่คือ นี่คือแบบบ้านใหญ่เนาะอันนี้เราขายแคมทางอาศัยเสี่ยงโด่งไปแต่ละมื้อแหละ ได้จากธงจากอันนั้นแหละ
ได้สี่สิบส่ำเก่าก็ยังไค ย้านมีได้ส่ำอื่น
สองสี่หก
บ่ฮอดดอกเอาเบิ่งนอนเดียว
แปด สิบ นี่หาก็ได้หาก็ได้สิบพัน สิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปด สาว สาวสองสาวสี่ได้สาวสี่ พอแล้วรีบพอแล้วนี่นี่นี่เห็นว่าโหใหญ่ๆนี่เดี๋ยวต้องเอาออกเสือโหน้อยๆน้ำนี่นะ
พอแล้ว
เอาเก็บโหน้อยๆเสือ อย่าไปเสือแต่โหเยอะนะเสือโหน้อยน้ำ
อืมอืม
นี่นะครับมันลายโพดนี่นี่ นี่
ทำนี่บ่
ตัวกระเบื้องกากะเอาเอาสิ่งนั้นก็ได้ มันลายโพดสมมติโหใหญ่ๆนี่มันจะคือลายได้
จะรีบเอา
โหใหญ่ๆนี่
สิบเม็ดนะสิใส่
อืมลองเบิ้งลองเสื้อสิบอันเบิ้ง
สี่
นี่จะจักอันนี่
ห้า
นี่ซ้ำนี่พอดีเลยนี่
หก เจ็ด แปด
มันก็มีหลายไปเลยดอกกำไรเฮาก็มันมีฮอดสิบพันดอกอยู่นี่ฮะ
เก้า สิบ
เอาเด้อเอาตัวน้อยตัวเยอะ
กำไรมันก็มีแต่ตกกินนั่นแหละ สิได้
มันไม่พอได้ดอก
เอามาเพราะมันมีขาด
เคยสิหมดแล้วนะ โหกระเทียมพ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่มันไม่มีตัวรีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เก่าหันตัวรีบหลายเนาะซื้อมาเป็นธงอะตัวรีบหลายแห่งเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่รีบไปเลย แต่เริ่มมันหลายก็อ๋อติดสิ่งไม่ได้บ่น้อยๆมันไม่ติ่งใช่ไหม มันไม่คือสิ่งน้อยเนาะสิ่งน้อยเป็นขีดมันติ่ง เสื้ออย่างละหกเจ็ดโหทำนั้นก็ได้ เสื้อลายผัดไม่มีกำไรคันเอากินแล้วผัดเมิด ถึนน้อยไปพี่น้อง ไปซื้อเครื่องเธอหนึ่งกับสี่ห้าสิบเนาะไม่แม่นเราซื้อเป็นล้านสองล้านเนาะคือคนอื่นนะ อ้าวผู้จะนอนนี่ก็หาวนอนอยู่วากๆอยู่ ไปลมผู้บ่าวไม่จักเมื่อคืนนี่ฮะ
มันกลายว่าไปลมผู้บ่าวจน
มันเป็นอะไร
จนสิบสองโมงจนสองโมงได้นอนเมื่อคืน
เออ เขาบอกให้นอนบ่ตำรวจบอกให้นอนบ่
เออตำรวจว่าให้นอนนั่นแหละ
โย่
เมาถ่ายรูป เฮาเฮานอนลมผู้บ่าวอยู่ไทยพอดีแบตหมดเฮาก็นอน
อืม อืม
ถ้าแบตบ่หมดเฮาก็บ่นอนมันมีสัญญาณนั่นนะอยู่เมือง
อืม อืมโดย
บ่คืออยู่บ้านเฮานี่หาสัญญาณก็ตั้งยากสายเลย
อืม อืม
อันนี้เอาเข้าเมืองเลยหาได้ลมแน่หน่อยนึง
อืม อืม
แต่สันว่าบ่มีฮอดผู้บ่าวสิลมอยู่เฮือน
เนาะ แล้วแม่นบ่
แต่ละมื้อแต่ละเว้นนอนตั้งแต่เจ็ดโมงหกโมง
อืมแนวนั้นแหล้วมันดี
จนค่ำมา เอ้ย
ไม่ได้เปลืองเน็ต เอ้าพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้เด้อ คลิปหน้าจึงมาพ้อกันเมื่อคลิปนี้ก็เพิ่นให้คือสิแล้วแล้วแหละเนาะอ่าสิได้ประมาณอยู่สามสิบปลายทงเนาะมีฮอดสี่สิบดอกเบิ่งทรงแล้ว คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วพ่อแม่พี่น้องมาถามน้องๆเขาเนาะซื้อโลหนึ่งสี่สิบพันเนาะเบิ่งเบิ่งเออเบิ่งเปลี่ยนมุมก่อนอืมเอาพ่อแม่พี่น้องให้แล้วเรียบร้อยเลยเนาะผักกระเทียมอ่าคลิปหน้าพ้อกันเมื่อขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เมื่อทุกคนที่ให้การรับชมและติดตามวิดีโอนี้นะวิดีโอหน้าพ้อกันเมื่อเอาสบายดี เอฟ ซี แน่
สวัสดีสบายดี
เออ ผู้จะนอนก็จะนอนอยู่เนาะเอา